สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะพ้อกันอีกแล้วนะคะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ มื้อนี้ตำแตงอีกแล้วค่ะทุกคน <laughs> แต่ว่ามีขนมเส้นขนมจีนนำนะคะแล้วก็ปลาแซลมอนไข่ต้มนะคะทุกคน กินก่อนนะคะจังค่อยคุยกันนะคะหิวแห้งแห้งมื้อนี้ <laughs> มาค่ะมา ตำแตงแซ่บๆนะคะแซ่บๆอาหารหลักนะคะทุกคน โอ้เสียงเก้าอี้นะคะดังออดแอดออดแอดเยอะ เก้าอี้ เพิ่นบริจาคนะคะตอนย้ายมาใหม่เพิ่นก็เลยเอามาให้ ไข่ต้มน้ำค่ะทุกคน ไข่ต้มเนี่ยก็จะถูกกันกับตำแตงมากๆเลยนะคะ หิวหลาย กินยามใดก็แซ่บยามนั้นล่ะค่ะ ตำแตง แต่ว่ามื้อนี้ทรงเผ็ดกว่าทุกเทื่อ เผ็ดมากค่ะทุกคน แต่ก็แซ่บ ปลาแซลมอน มาเด้อค่ะมามามา มาแซ่บๆนำกันนะคะ แซ่บแซ่บค่ะ อันนี้แตงไทยค่ะทุกคนหวานหวาน แต่ก็ขาด ฟักทองมืออื้อบ่ได้นะคะ มืออื้อหวานคักแซ่บคักอีหลีค่ะข่อยเก็บในไว้เยอะเลยนะคะ ปีที่แล้วก็ยังมีอยู่บ้านพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ เวลาที่ข่อยจะกลับไทยข่อยก็จะเอาไปนำนะคะ เอาไปแจก FC นะคะ หวานมากเลยค่ะ ข่อยเก็บไว้ไม่ถึง พันหน่วยใหญ่ๆพร้อมนะคะ อันนี้เป็นพันน้อยเพียงแต่ว่า มันเป็นหน่วยยาวนะคะทุกคน พันใหญ่ๆก็จะใหญ่เป็น ใหญ่มากค่ะทุกคน จุกแล้ว <laughs> กินหลาย เมียนพระเขาก่อนนะคะทุกคนเขาค่อยคุยกัน ค่ะกินตำแตงกับขนมเส้นอิ่มแล้วเราก็มาคุยกันทักทายกันคือเก่านะคะทุกคน ค่ะก่อนอื่นข่อยต้องขอกราบขอบคุณงามๆสำหรับ FC ทุกๆคนนะคะ ที่คอยส่งกำลังใจมาให้มาดามบ้านนอกเสมอมานะคะบ่ว่ามาดามบ้านนอกสิอยู่ในสถานการณ์โศกเศร้าเสียใจ หรือในสถานการณ์ที่แฮปปี้ทุกคนก็ยังคอยอยู่เคียงข้างตลอดมานะคะ ขอขอบคุณหลายๆหลายๆนะคะทุกคน ขอบคุณจากใจจริงค่ะ มื้อนี้ข่อยสิมาบอกทุกคนนะคะว่า เมื่อวันศุกร์ตอนแลง ที่ลูก พ่อใหญ่ฝรั่งน่ะเชิญข่อยไปร่วมงานนะคะตอนนี้เพิ่นยกเลิกแล้วข่อยเลยสิบ่ได้ไปนะคะ สาเหตุก็เพราะว่าเมียของลูกชายพ่อใหญ่นะคะติดโควิดนะคะทุกคน แกเฮ็ดงานอยู่บ้านพักคนชรานะคะไข้มาได้ 4-5 มื้อ มื้อวานนี้ก็เลยไปตรวจนะคะตอนบ่ายๆแล้วบัดนี้ก็มื้อเช้านี้ลูกชายเพิ่นก็เลยส่งข้อความมาบอกข่อยนะคะว่า ยกเลิก งานฉลองคริสต์มาสคืนวันศุกร์นะคะ ข่อยก็เลยบ่ได้ไปซ้ำนะคะทุกคน นี่ล่ะค่ะโรคภัยไข้เจ็บโรคระบาดมันหลายนะคะแต่ว่าข่อยก็บ่ได้ถามเพิ่นดอกค่ะว่า เป็นโควิดชนิดใหม่หรือเปล่านะคะรู้แต่ว่าติดโควิดนะคะ แล้วบัดทีนี้ก็ลูกชายพ่อใหญ่น่ะก็ต้องติดนำกันล่ะค่ะทุกคน อาการข่อยก็แฮ่งเป็น คันเนื้อคันตัวมาหลายมื้อแล้วข่อยก็แฮ่งเสียงก็แหบนะคะทุกคนต้องกินยาก่อนนอนทุกมื้อเลยล่ะค่ะแล้วก็ยามมื้อเช้า แต่ก็ บ่ถึงกับว่าเป็นหวัดเป็นอีหยังเด้อค่ะเป็นแบบ คันเนื้อคันตัวยามแลงนะคะทุกคนบ่เป็นหลายแต่เป็นเพราะกระเทินนะคะแต่ข่อยก็บ่ทันได้ไปตรวจหรอกค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้อีกจักวันจันทร์อังคารนะคะจั่งค่อยสิไปตรวจ แต่ข่อยก็บ่มีน้ำมูกนะคะแค่เสียงเปลี่ยนแล้วก็ เป็นวูบวาบแบบเป็นร้อนๆหนาวๆเป็นครั่นเนื้อครั่นตัวนะคะทุกคนบ่แม่นเป็นไข้แบบนอนซมนะคะ ข่อยก็เลยบ่มั่นใจนะคะว่า เป็นไข้หวัดหรือว่าเป็นอิหยังกันแน่ถ้าวันจันทร์กับวันอังคารนี่ถ้าข่อยยังบ่ดีขึ้นข่อยก็สิไปตรวจนะคะเพื่อความแน่ใจ <laughs> มี FC ท่านหนึ่งนะคะที่เขียนคอมเมนต์บอกว่าเอามาดามบ้านนอกเป็นไอดอลว่าซั่นค่ะทุกคน <laughs> ข่อยอยากอาย <laughs> แต่ก็ขอขอบคุณนะคะที่ เห็นความสำคัญที่ ยกย่องยกยอให้มาดามบ้านนอกเป็นไอดอลนะคะมาดามบ้านนอกก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาบ่ได้เลิศเลอ perfect มาแต่ไสดอกค่ะ ชีวิตอยู่ในเมืองนอกก็ อย่างที่เห็นอย่างที่เล่าให้ฟังนี่ล่ะค่ะ ก็ใช้ความอดทนพยายาม มากๆเลยล่ะค่ะอยู่นี่ เพราะว่ามันบ่แม่นบ้านเกิดเมืองนอนเฮานะคะ เว้าง่ายๆว่าตอนอยู่เมืองไทยก็บ่ได้ ลำบากอิหยังลำบากใจแต่ว่าบ่ได้ลำบากกายนะคะตอนอยู่เมืองไทยที่ลำบากใจก็เพราะว่าเป็นคนมีหนี้มีสินนะคะทุกคน นอนบ่หลับมีแต่คิดหลายคิดนำหนี้ย้านเลี้ยงลูกบ่ใหญ่นะคะเพราะว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมาตั้งแต่อายุ25 ปีนะคะทุกคน ก็ ดิ้นรนหาเงินหาทองเลี้ยงลูกส่งลูกเรียนนะคะ ก็ถือว่า ก็ลำบากแบบหนึ่งอีกนะคะ แบบว่า แต่ก็ยังมีพ่อแม่มีญาติพี่น้องซอยดูแลนะคะตอนนั้น แต่มาอยู่เมืองนอก ที่ว่าลำบากนี่ก็เพราะว่าสู้ทนอดทนนะคะ อดทนหลายๆด้านนะคะบ่ว่าจะเป็นเรื่อง ดินฟ้าอากาศบ่ว่าจะเป็นเรื่องภาษา แล้วก็อาหาร แล้วก็เรื่องที่เรา วาดฝันไว้บ่เป็นจริงนะคะก็กดดันนะคะ แต่ก็ ต่อสู้ดิ้นรนมาจนถึงมื้อนี้นะคะทุกคน ก็ใช้ความ เพียรพยายามอดทนมากๆเลยนะคะ ก็มีหลายครั้งที่ท้อแท้นะคะ แต่ก็ถอยบ่ได้เพราะว่าได้มาอยู่นี่แล้ว ก็ถ้าเราถอยไปเราต้องไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่แล้วมันก็สิเสียเวลาไปนะคะ เมื่อได้มาแล้วเราก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดนะคะ ข้อยก็คิดแต่ว่า ในชีวิตหนึ่งเราน่ะเกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียวนะคะ ถ้า มันจะ ลำบากยากแค้นปานใดมันจะตายก็ให้มันตายไปโลด <laughs> ข้อยคิดจั่งซี้นะคะก็สู้มาจน ได้ใช้หนี้ใช้สินภายในเวลา2 ปีนะคะทุกคน แล้วก็ ถามว่าเบิดหนี้เบิดสินแล้ว เงินทำงานมาอีกต่อมาอีกนะมีเงินเก็บหลายบ่ข้อยขอตอบนะคะว่าข้อยบ่มีเงินเก็บค่ะ เป็นหยังข้อยบ่มีเงินเก็บข้อยน่ะก็ต้องส่งทางบ้านนะคะ ส่งให้ลูกให้เต้าส่งไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายอย่างหลายแนวอยู่นะคะทุกคน อันนี้ก็ บ่อยากที่จะแจกแจงมากมายนะคะ แค่มาบอกว่า เงินที่หาได้หลังจากที่ใช้หนี้ใช้สินแล้วก็ส่งทางบ้านใช้จ่ายทางบ้านเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันก็มีแนวเฮ็ดอยู่นะคะ เพราะว่า เราก็อยาก มีอันนั้นมีอันนี้นะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวถ้า ว่างๆถ้าบ่มีคลิปลงก็จะเอามาเว้านะคะว่าเงินที่ส่งไปบ้านเอาไปเฮ็ดอิหยังแหน่อิหยังซี้นะคะ แต่ตอนนี้เราก็มาเว้าความเป็นอยู่ณปัจจุบันก่อนนะคะ ถ้ายามใดที่คิดว่าเออบ่มีคลิปลงก็สิเอาเรื่องอันนั้นมาเว้านะคะทุกคน <laughs> แต่ก็ดีใจมีความสุขนะคะที่มีคนยกย่องให้เป็นไอดอลนะคะ <laughs> ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข่อยสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ แค่มาคุยทักทายเพราะความคิดฮอดนะคะมื้อนี้ก็เมื่อยเมื่อยนะคะ ลูกค้าหลายคัก เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เขาก็มาซื้อของ จัดงานฉลองคริสต์มาสนะคะทุกคนก็เลยงานก็เลยหลายแน่เติมของเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ออเดอร์นั่นออเดอร์นี่เยอะแยะเลยล่ะค่ะ ค่ะก่อนที่จากกันข่อยขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย